ภูมิปัญญาท้องถิ่นบนเส้นทางการท่องเที่ยวภาคกลางตอนล่าง เส้นทางที่ 1 นครปฐม ราชบุรี จังหวัดภาคกลางตอนล่าง พื้นที่ราบลุ่มที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำที่สำคัญของประเทศ ดินแดนแห่งอารยธรรม และความอุดมสมบูรณ์ มีโบราณสถาน และสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญต่างๆ อย่างมากมาย รวมทั้งประเพณี วัฒนธรรม และภูมิปัญญาที่หลากหลาย ควรค่าแก่การศึกษา และอนุรักษ์ไว้ให้เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ จังหวัดภาคกลางตอนล่างประกอบไปด้วย 8 จังหวัด ได้แก่ จังหวัดนครปฐม ราชบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม เพชรบุรี และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยเราสามารถแบ่งเส้นทางการท่องเที่ยวออกเป็น 4 เส้นทางด้วยกันตามลักษณะทางกายภาพ โดยนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางท่องเที่ยวแบบ 1 หรือ 2 วันได้ โดยมีรายละเอียดเส้นทางคือ เส้นทางที่ 1 จังหวัดนครปฐมและจังหวัดราชบุรี เส้นทางที่ 2 จังหวัดสุพรรณบุรีและจังหวัดกาญจนบุรี เส้นทางที่ 3 จังหวัดสมุทรสาครและจังหวัดสมุทรสงคราม และเส้นทางที่ 4 จังหวัดเพชรบุรี และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เริ่มต้นจากเส้นทางแรก จังหวัดนครปฐม ราชบุรี ดินแดนประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยทวาราวดี โดยออกเดินทางจากจังหวัดนครปฐม จังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งเป็นวัดที่สำคัญต่างๆ เช่น วัดพระปฐมเจดีย์ และวัดไร่ขิง รวมถึงพระราชวังสนามจันทร์ สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นเสมือนสัญลักษณ์ประจำจังหวัดนครปฐม นอกจากนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวได้จับจ่ายสินค้าตามตลาดน้ำต่างๆหลายแห่งด้วยกัน เช่น ตลาดน้ำดอนหวาย ตลาดน้ำลำพญา และตลาดน้ำคลองมหาสวัสดิ์ รวมทั้งตลาดสุขใจ ตลาดจำหน่ายพืชผักผลไม้ปลอดสารพิษสำหรับคนรักสุขภาพ ซึ่งผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดนครปฐมคงหนีไม่พ้นส้มโอนครชัยศรี พืชเศรษฐกิจหลักของจังหวัดนครปฐม ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นทางด้านเกษตรกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สวนส้มโอไทยทวี ที่สืบทอดภูมิปัญญากันมากว่า 3 ชั่วอายุคน มีให้นักท่องเที่ยวจับจ่ายเลือกซื้อ ทั้งพันธุ์ขาวน้ำผึ้ง ทองดี และทับทิมสยาม นอกจากนี้จังหวัดนครปฐมยังมีองค์ความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เป็นศิลปะหัตถกรรมอื่นๆ เช่น ตุ๊กตาแก้วถัก ผลิตภัณฑ์ที่ถูกพัฒนาขึ้นจากแนวคิดในเรื่องของการนำแท่งแก้วมาลนไฟให้ร้อนจนหลอมละลาย จากนั้นจึงนำมาถักขึ้นรูปต่างๆ เช่น เรือสุพรรณหงส์ สัตว์ประจำราศี รถสำล้อ และผลไม้ต่างๆ จนกลายเป็นอีกหนึ่งสินค้าที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ นิยมซื้อเป็นของฝากของกำนัล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลต่างๆ นอกจากนี้จังหวัดนครปฐมยังมีองค์ความรู้และภูมิปัญญาที่ถูกถ่ายทอดและเชื่อมโยงมาจากดินแดนล้านนาอย่างเครื่องปั้นดินเผาสังคโลก หรือที่เรานิยมเรียกกันว่าศิลาดล พงศรีนครศิลาดลได้นำองค์ความรู้ดังกล่าวมาพัฒนาและต่อยอดให้กับชุมชนในจังหวัดนครปฐม โดยศิลาดลของที่นี่จะมีเอกลักษณ์เฉพาะที่แตกต่างจากศิลาดลที่อื่น โดยการนำวัตถุดิบเหลือใช้จากภาคเกษตรกรรมมาประยุกต์ใช้ เช่นแกลบ ขี้เลื่อย และกากอ้อย เพื่อนำมาเป็นส่วนผสมในดินที่ใช้ปั้น ทำให้มีน้ำหนักที่เบาและสะดวกในการขนส่ง ประกอบกับลวดลายดอกพิกุล รวมถึงเรื่องราววิถีชีวิตของคนไทยที่บรรจงวาดลงบนเครื่องปั้นดินเผา อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของศิลาดลที่นี่ จึงทำให้พงศรีนครศิลาดลกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาสำหรับผู้ที่สนใจ และมีใจรักในศิลปะ สามารถมาฝึกฝนและเรียนรู้ได้ด้วยตนเองอีกด้วย จากจังหวัดนครปฐมมุ่งหน้าสู่จังหวัดราชบุรี เมืองโอ่งมังกรที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันดี มีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เช่น ตลาดน้ำดำเนินสะดวก หรือจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติ เช่น ถ้ำเขาบิน เป็นต้น นอกจากนี้ จังหวัดราชบุรียังมีแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สำคัญอีกมากมาย อาทิเช่น พิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดขนอน พิพิธภัณฑ์พะโวไทย และจิปาถะภัณฑ์สถานบ้านคูบัว ซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมองค์ความรู้เกี่ยวกับชาติพันธุ์ของคนพื้นเมืองชาวราชบุรี รวมทั้งผ้าตีนจกคูบัว ผ้าทอพื้นเมืองที่มีชื่อเสียงของชาวไทยยวน ซึ่งอพยพย้ายถิ่นมาจากเชียงแสน มาตั้งรกรากที่นี่มานานกว่า100 ปี โดยชาวบ้านที่นี่ยังคงเอกลักษณ์และวัฒนธรรมของชาวไทยยวน โดยเฉพาะในเรื่องของเครื่องแต่งกาย การนุ่งผ้าซิ่นในโอกาสต่างๆ ตลอดจนกรรมวิธีการทอผ้าซิ่นแบบโบราณ ซึ่งเป็นการทอด้วยมือ เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นมาจนถึงยุคปัจจุบัน ผ้าตีนจกคูบัวจึงกลายเป็นมรดกทางศิลปะหัตถกรรมที่ล้ำค่าของชาวไทยยวนราชบุรี นอกจากผ้าตีนจกคูบัวแล้ว จังหวัดราชบุรียังมีภูมิปัญญาด้านการทอผ้าด้วยมืออีกแห่ง นั่นคือผ้าทอบ้านไร่ หรือที่ชาวพื้นเมืองเรียกว่า ผ้าขาวม้าคนยวน ซึ่งเป็นผ้าทอมือที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษชาวไทยยวน มีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของผ้าทอมือที่มีสีสันสวยงาม เป็นลายตราหมากรุก ผลิตจากฝ้ายคุณภาพดี จึงทำให้ผ้าทอมือบ้านไร่ เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังจังหวัดราชบุรี ได้ซื้อเป็นของฝากและของใช้ ทั้งผ้าตัดชุด ผ้าขาวม้า และกระเป๋าขนาดต่างๆ ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้จับจ่ายสินค้าได้ตามสะดวก อิ่มอร่อยกับการเลือกซื้อสินค้าของกินและของใช้ตามตลาดน้ำอันเลื่องชื่อ กราบนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างพระร่วงโรจนฤทธิ์ที่วัดพระประถมเจดีย์ เที่ยวชมพระราชวังสนามจันทร์ และเรียนรู้วิถีชีวิตและวัฒนธรรมของคนท้องถิ่นชาวราชบุรี จึงทำให้เส้นทางท่องเที่ยวจังหวัดนครปฐมราชบุรี เป็นเส้นทางการท่องเที่ยวที่น่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ